สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันที่แบบฝึกหัด 4.9 เรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ คำสั่งโจทย์คือเติมตัวเลขแสดงจำนวนข้อ 1 5 กิโลกรัม 300 กรัม กับ 200 กรัมรวมกันเป็นเท่าไหร่ ดูนะคะจะมีหน่วยกิโลกรัมกับกรัม หน่วยกิโลกรัม กับหน่วยกรัม รวมกันคือบวก หน่วยเหมือนกันบวกกันได้เท่าไหร่คะ 300 บวก 200 ได้ 500 กรัม ส่วน 5 กิโลกรัม ก็ 5 กิโลกรัมเหมือนเดิม ข้อ 2 2 กิโลกรัมกับ 4 กิโลกรัม 750 กรัม รวมกันได้เท่าไหร่ รวมคือบวก หน่วยกิโลกรัมให้มา 2 อันนะคะ คือ 2 กิโลกรัมกับ 4 กิโลกรัม ส่วน 750 กรัมให้มาอันเดียวนะคะ ดังนั้นเวลาเขียนหน่วยกรัมก่อนค่ะ ก็เป็น 750 กรัม 2 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ 2 บวก 4 เป็น 6 ดังนั้นเป็น 6 กิโลกรัม 750 กรัม ข้อ 3 100 กรัมกับ 1 กิโลกรัม 500 กรัม รวมกันได้เท่าไหร่ รวมบวกอีกแล้วนะคะคำว่ารวม หน่วยกรัมให้มาอันเดียว ส่วนหน่วยกิโลกรัมให้มาอันเดียว ส่วนหน่วยกรัมให้มา 2 อัน กรัมบวกกรัมได้เท่าไหร่คะ 100 บวก 500 ได้ 600 ส่วนกิโลกรัมให้มาอันเดียวก็ตอบเลย 1 ข้อ 4 4 กิโลกรัม 400 กรัม กับ 8 กิโลกรัม 300 กรัม รวมกันเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัม รวมคือบวก หน่วยกรัมให้มา 2 อัน หน่วยกิโลกรัมให้มา 2 อัน หน่วยกรัมก็ให้มา 2 อันเช่นเดียวกัน กรัมบวกกรัมก่อนนะคะ 400 บวก 700 400 บวก 300 เท่ากับ 700 8 กิโลกรัมบวก 4 กิโลกรัมได้ 12 กิโลกรัม ข้อ 5 7 กิโลกรัม 200 กรัม กับ 2 กิโลกรัม 600 กรัม รวมกันเป็นกี่กิโลกรัมกี่กรัม รวมก็คือบวกนะคะ หน่วยกิโลกรัมให้มา 2 อัน คือ 7 กิโลกรัมกับ 2 กิโลกรัม และหน่วยกรัมให้มา 2 อันเช่นเดียวกัน คือ 200 กรัม และ 600 กรัม เริ่มบวกที่หน่วยกรัมก่อนนะคะ 200 บวก 600 เป็น 800 กรัม จากนั้นบวกหน่วยกิโลกรัม 7 กิโลกรัม บวก 2 กิโลกรัม ได้ 3 กิโลกรัม ข้อ 6 650 กรัมมากกว่า 400 กรัมอยู่เท่าไหร่ มากกว่าแปลว่า หาความแตกต่าง คือวิธีลบ 650 ลบ 400 ได้เท่าไหร่ 0 ลบ 0 ได้ 0 5 ลบ 0 ได้ 5 6 ลบ 4 ได้ 2 ดังนั้นตอบ 250 กรัม ข้อ 7 1 กิโลกรัมครึ่งมากกว่า 500 กรัมอยู่กี่กิโลกรัม 1 กิโลกรัมครึ่ง คำว่าครึ่งคือเท่ากับ 5 ขีด ซึ่ง 5 ขีดจะเท่ากับ 500 กรัม 1 กิโลกรัม 500 กรัม ลบออก หาความแตกต่าง อันนี้วิธีลบนะคะ 1 กิโลกรัม 500 กรัม ลบออก 500 กรัม หน่วยกรัมลบหน่วยกรัม 500 ลบ 500 ได้ 0 ส่วน 1 หน่วยกิโลกรัม ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาก็เป็น 1 กิโลกรัม ข้อ 8 5 กิโลกรัม 700 กรัม น้อยกว่า 10 กิโลกรัม 800 กรัม อยู่เท่าไหร่ หาความแตกต่างนะคะ เราจะเอาตัวมากลบกับตัวน้อย เอา 10 กิโลกรัม 800 กรัม ลบกับ 5 กิโลกรัม 700 กรัม กรัมลบกรัมก่อน 800 ลบ 700 เหลือ 100 กรัม 10 กิโลลบ 5 กิโลเหลือ 5 กิโลกรัม ข้อ 9 3 กิโลกรัม 200 กรัม น้อยกว่า 4 กิโลกรัม 4 กิโลกรัมครึ่งอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่านี้วิธีลบหาความแตกต่าง คำว่าครึ่ง ครึ่งคือ 5 ขีด หรือเท่ากับ 500 กรัม หน่วยกรัมลบกันก่อน 4 กิโลกรัม 500 กรัม ลบกับ 3 กิโลกรัม 200 กรัม 500 ลบ 200 ได้ 300 กรัม 4 กิโลกรัม ลบ 3 กิโลกรัม ได้ 1 กิโลกรัม ข้อ 10 8 กิโลกรัม 500 กรัม มากกว่า 1 กิโลกรัม 100 กรัม อยู่กี่กิโลกรัม กี่กรัม มากกว่าแปลว่าวิธีลบ หน่วยกรัมลบหน่วยกรัมก่อน 500 ลบ 100 เหลือ 400 กรัม 8 กิโลกรัม ลบ 1 กิโลกรัม เหลือ 7 กิโลกรัม มาดูแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ เขียนแสดงวิธีหาคำตอบข้อ 1 5 กิโลกรัม 500 กรัม รวมกับ 2 กิโลกรัม 500 กรัม เท่ากับเท่าใด มาบวกหน่วยกรัมก่อนนะคะ 500 บวก 500 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 0 ได้ 0 5 บวก 5 เป็น 10 ได้ 1,000 5 บวก 2 เป็น 7 ซึ่ง 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม ดังนั้นเราจะปัดทาง 1,000 กรัมไปให้ 1 กิโลกรัม ตอนแรกมีอยู่ 7 บวกอีก 1 ก็เป็น 8 อันนี้ก็เหลือ 0 นะคะ ตอบ 8 กิโลกรัม 0 กรัม ข้อ 2 6 กิโลกรัม 200 กรัม มากกว่า 3 กิโลกรัม 400 กรัม อยู่เท่าไร คำว่ามากกว่า คือวิธีลบ คือหาความแตกต่าง 200 ลบ 400 ไม่ได้ ดังนั้นหน่วยกรัมต้องไปยืมหน่วยกิโลกรัม จากกิโลกรัมมาเป็นกรัมยืมได้ครั้งละ 1,000 มันจะไม่เหมือนขีดกิโลกรัมกับกิโลกรัมกับขีดนะคะ ยืมได้ครั้งละ 10 ขีด แต่อันนี้คือถ้าเป็นกรัมยืมได้ครั้งละ 1,000 มีอยู่ 200 ก็เป็น 1,200 กรัม 1,200 ลบ 400 0 ลบ 0 ได้ 0 0 ลบ 0 ได้ 0 2 ลบ 4 ไม่ได้ 2 ต้องไปยืม 1 มีอยู่ 2 แล้ว ยืมมาก็ได้ 12 อันนี้เหลือ 0 12 ลบ 4 เหลือ 8 6 โดนยืมไป 1 กิโลกรัม อันนี้เหลือ 5 5 ลบ 3 เหลือ 2 ตอบ 2 กิโลกรัม 800 กรัม